เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้อยู่กับผม iSer นะครับวันนี้ไม่ได้มาลง rank นะครับทุกคนแต่จะมาแนะนำฮีโร่เซิร์ฟ beta นะครับ ฮีโร่ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า iggy นั่นเองหนุ่มน้อยจอมเวท mage สายเกรียนนะครับลูกศิษย์ของโลริออนนั่นเอง mage ตัวนี้เป็น mage ยืนระยะนะครับสามารถโจมตีได้จากระยะไกลนะครับท่านผู้ชม
Let the flames scar you!
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill แต่ละ skill นะครับมันสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันที่ skill passive นะครับท่านผู้ชม เมื่อเรากดตีเนี่ยตัวของ iggy นะครับจะใช้คาถาชี้แล้วปล่อยพลังเวทนะครับถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เมื่อใช้โดนศัตรูหรือว่า creep เนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทนะครับอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมมันก็เพิ่มตามเลเวลของตัวละครนะครับ ต่อมา skill ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมมีสองแบบแบบแรกนะครับกดใช้แบบครั้งเดียวแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ เมื่อกดใช้นะครับตัวของ iggy เนี่ยจะใช้คาถาโยนดวงเวทไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายเวทนะครับแรงขึ้นมานิดหน่อยนะครับอันนี้ แบบที่สอง นะครับท่านผู้ชม
Want to taste black magic's flames?
ใช้แบบกดค้างนะครับเมื่อเรากดค้างเอาไว้นะครับแบบนี้ ตัวของ iggy เนี่ยจะใช้คาถานะครับโยนดวงเวทอย่างต่อเนื่องถึงห้าครั้งนะครับ stack อยู่ใต้หลอดเลือดนะครับท่านผู้ชมระหว่างนั้นเราก็สามารถกำหนดทิศทางได้นะครับว่าเราจะเอาไปลงที่ไหนนะครับอ่า แบบนี้ มาต่อกันที่ skill ที่สองนะครับท่านผู้ชม skill ที่สองเนี่ยเมื่อเรากดใช้ครั้งแรกนะ ครับ
Skills of a genius!
มันจะทำให้ตัวของ iggy เนี่ย ลอยเหนือพื้นขึ้นมาเหมือน
Lorion gave me his strength.
กับไอรอนแมน
The only one who can inherit his will is me.
นั่นเอง และเพิ่ม ความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ด้วยนะครับแบบนี้ พร้อมกับ skill เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบนะครับเป็นรูปแบบผลักพร้อม stun ศัตรูแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปแล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งอ่ามันจะ stun ศัตรูนะครับ เรามาต่อกันที่ ulti นะครับท่านผู้ชมหรือว่า skill ที่สามเป็นการโจมตีจากระยะไกลนะครับเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับวง skill จะยืดออกนะครับเหมือนกับเอลสุเลยนะครับและตัวของ iggy เนี่ยจะส่งดวงเวทไปนะครับพร้อมกับสร้างพื้นที่เวท นะครับและจะมีดวงตาเนี่ยเหมือนอยู่ตรงกลางนะครับหลังจากนั้นมันจะพุ่ง
You think I'd be interested in something small like this?
ลงสู่พื้นท่านผู้ชมแบบนี้เลย
Let me see. Look at me! Black magic genius!
อ่า หลังจากนั้นมันจะระเบิดนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายสามารถใช้ได้ถึงสองครั้งนะครับท่านผู้ชม ต้องบอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้ไม่ใช้ mana นะครับการใช้และรายละเอียดแต่ละ skill เนี่ยเป็นการสรุปคร่าวๆจากการที่ผมลองเล่นดูนะจ๊ะต้องรอให้เข้าเซิร์ฟไทยก่อนนะครับถึงจะรู้ว่า ราย ละเอียด ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง
Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
ส่วน rune พลังแฝง item ตามนี้เลยนะครับ item จะมีสองแบบนะครับแบบฟาร์มกับแบบเลนนะ ส่วน spell ถ้ายืนเลนนะครับแนะนำเอาเป็น flicker นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการเล่นในเกมกันเลย
Skills of a genius! Think I'd be interested in something small like this? Let me see.